สวัสดีครับ มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านพามาชมบรรยากาศครับ หลังวันลอยกระทงครับ อันนี้ควันหลงครับ โอ้โห มันบ่แม่นควันหลงแล้วครับเนี่ย มันหมอกครับ มันหมอกชัดๆ ครับ มืดมัวเบิด เหลียวบ่เห็นหยังเลยครับ โอ้ ขณะนี้เวลา 3 โมงเช้าเลยนะครับ มืดฟ้ามัวดินมาเลยครับ ใบไม้ก็เปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วครับ เบิ่งครับ ดูครับ เบิ่งตะเว็นขึ้นสูงขนาดนี้ ยังมองบ่เห็นหยังเลยครับ เบิ่ง เห็นบ่ครับ เดี๋ยวเห็นตะวันบ่ครับ ตะวันขึ้นแล้ว แต่มองไม่เห็นอะไรเลย มืดตึ๊บครับพี่น้อง เอ้ย เบิ่งครับ ปานดวงจันทร์ครับ ยามมื้อเว็นนี่ครับ บ่แม่นยามมื้อคืน เบิ่งดวงอาทิตย์ครับ เอ้ย ขึ้นมาเป็นดวงจันทร์ พี่น้องเอ้ย เห็นพอริบหรี่พู้น ปลายฟ้า แฮงสาย แฮงมืดครับ หมอกแฮงลงหนักครับ เบิ่งทุ่งนาที่เขาเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ ชมบรรยากาศที่มืดมัว <laughs> หมาก็นั่ง นั่งหยังเนี่ยมึง ให้แดง ฮะ นั่งเหงาเด้ เอ้ย ครับ เบิ่งใกล้ๆ นี่เห็นอยู่ครับ แต่ห่างรัศมีไปประมาณ 10 เมตรนี่มองบ่เห็นหยังแล้วครับ มืดตึ๊บเลยครับเนี่ย โอ้ ครับ เบิ่งลานจอดรถ อ้าว บ่ถึง ยังทันได้ถึง 30 วินาทีเลยครับ มืดตึ๊บเลยอะ ลงเป็นไอครับเลย ไอน้ำเปียกเลยครับเนี่ย มันยืนอยู่ใกล้ๆ นะ อ้าว ดวงอาทิตย์หายไปแล้วครับ มืดตึ๊บเลย เวลานี่ เบิ่งพี่น้อง รอบๆ รัศมี 36 องศา บ่เห็นหยังเลย เห็นแต่เมฆหมอก ต้นไม้ก็ใบหล่นเบิดแล้วครับ เหลืองหมดแล้ว เบิ่งดอก ดอกไม้ครับ เบิ่งดอกดาวเรือง ตายไปแล้วครับเนี่ย ใกล้ๆ ตรงนี้เห็นไหมครับ รัศมีประมาณ 5 เมตรถึง 10 เมตรครับ มองเห็นอยู่ แต่นอกเหนือจากนั้นบ่เห็นหยังแล้วครับ โอ้ หนาวครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 3 ถึง 4 เอ๊ะ 2-3 องศาแหละครับ หมอกลง หนาวอยู่แต่ก็ยังบ่ปานใดครับ มืดเบิดเลยครับ เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นะครับ ดนๆ ก็สิได้ลงคลิปเทื่อนึงครับ ก็บ่ค่อยได้ไปไสครับช่วงนี้ อากาศมันหนาวครับ เอาครับ สวัสดีครับ